ไอเดียเหี้ยอะไรของมึงเนี้ย
มึงมีไอเดียดีกว่านี้ไหม
แล้วมึงคิดจะส่งใครไป
มึงคนเดียวเว้ยที่ฝั่งนู้นไม่เคยเห็นหน้า
มึงรู้ได้ไงว่าเขาไม่เคยเห็นหน้ากู
มึงเคยออกงาน present กับพวกกูไหม มึงเคยออกสื่อกับพวกกูไหม
กูเป็นเจ้าของอ่ะมึงจะให้เจ้าของมาทำงานอย่างนี้ได้ไงอ่ะไอ้บอมแม่งก็ไม่เห็นด้วย
อืมไม่ว่ะ
เห็นไหม
ไม่มีใครแล้วนอกจากมึงเนี่ย
เขาก็มีตำแหน่งว่างให้กูอยู่ดีเขาก็มีดีไซเนอร์ของเขาแล้วอ่ะแต่กูไปสมัครงานอย่างอื่นกูก็ทำอะไรไม่เป็น พวกมึงสองคนเซตกูอ่ะ กูเกลียดพวกมึงสองคน
ช่วงก่อนที่ออกจากบริษัทเก่าอ่ะเห็นว่าเว้นไปเป็นปีเลยนี่ ช่วงนั้นทำอะไร
ธุรกิจส่วนตัวครับ
ธุรกิจอะไร
ส่วนตัวครับ
รายได้ดีปะ
ดีครับ
แล้วออกทำไม
จริงๆผมก็ยังไม่ได้ออกจากงานหรอกครับ คือพรุ่งนี้มีเวลาว่างสัก 2-3 ชั่วโมงไหมครับเผื่อจะได้ไปฟังสัมมนาด้วยกันอาจจะกลับมาเป็นครอบครัวเดียว
ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่อยากเป็นดาวร้าย
อันนี้อะไรอ่ะน่ารักดีนะ
อ๋อ อันนี้ผมทำไปเผื่อครับเห็นว่าชอบยูนิคอร์น
เฮ้ย แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ยูนิคอร์นนะดิ อันนี้มันเปกาซัส คือยูนิคอร์นนะมันต้องมีเขาแบบนี้
เขามันต้องมี2อัน
ไม่นะมันควาย
โอเคครับเดี๋ยว ผมแก้ให้เผื่อได้ใช้ในแอปด้วย
ฝากแก้ให้ด้วยนะ ขอบใจมากนะถ้าเป็นแบบนี้เราไม่แพ้อินเวอร์เตอร์แน่ๆอะ